เฮ้ย กล้องปรับใหม่ดีนี่หว่า เออ แบบนี้ก็ไลฟ์สดได้เนี่ย สวัสดีทักทายครับผม สวัสดียามเย็นๆนะฮะ ชมการ เวียงดินนะครับ เงียบเหงาเนาะ ใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเงียบเหงา อยากลองไลฟ์ดูนะ อยากลองมาไลฟ์ใน YouTube ดู เออแต่ภาพดีนะเนี่ย ไม่รู้สิ ในมุมมองผมว่ากล้องมัน ชัดดีนะ แต่ไม่รู้ภาพที่ถ่ายทอดสดออกไปเป็นไง โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ ไม่คิดว่าจะมีผู้ชม <laughs> ผมไม่เคยไลฟ์สดเลยนะใน YouTube นี่นานมากแล้วนะ เคยไลฟ์นานแล้ว อยากมาลองไลฟ์ดูวันนี้ เอาผู้ชมเป็นเพื่อนทำงานกลางดึกแล้วกันนะฮะ ตอนแรกว่าจะเลิกสัก2 ทุ่ม อุ้ยภาพสะดุดเหรอ ตอนแรกว่าจะเลิกงาน2 ทุ่ม แต่ดูไปดูมา เอาสัก3 ทุ่มดีไหม เลิกงานสัก3 ทุ่ม สวัสดีทักทายนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันหน่อยนะครับ ไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับผม รับชมจากจังหวัดอะไรกันบ้าง สวัสดีทักทายนะครับ เสียหายทุกคนเลย ในวันนี้ก็กำลังเบี่ยงดินนะครับ เผื่อใครสงสัยว่าทำอะไรอยู่นะ ก็ทำการเบี่ยงดินปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ขุดอะไรขุดสระนะครับ ทำการขุดสระ แต่ว่าตอนนี้เป็นอยู่บนคันสระ กำลังไล่ปรับพื้นที่นะครับ ทำ OT นะฮะ ทำ OT ทำเป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ทำเป็นชั่วโมง ก็เรียกได้ว่า เก็บชั่วโมงนะครับ เก็บชั่วโมงอยู่ พิกัดพื้นที่ทำงานนะครับ ก็อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ จันทบุรี โซนนี้เนี่ยงานแมคโครจะเป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงแล้วก็ ต้นกล้วยเยอะเลยนะ เยอะมากครับผม ดูครับต้นกล้วยเต็มเลย ต้นกล้วยริมคลองครับ เนี่ยข้างๆนี้เป็นคลองน้ำ ต้นกล้วยริมคลอง แล้วก็เราทำการทอยหินนะฮะ ทอยหิน ทอยหินปรับพื้นที่นะครับผม สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายทุกคนเลย แต่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะครับ ส่งเสียงส่งสติกเกอร์ทักทายกันหน่อยนะ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีแม่ตานีเปล่าไม่รู้ ขอหวยหน่อย <laughs> โอ้ ถ้าขอได้ก็ดีนะผมว่า ถ้าขอได้ก็ดีเลยอันนี้ ผมก็อยากได้อยู่ เผื่อว่าเป็นเศรษฐีกับเขานะ แต่ถ้าโผล่มาจริงๆผมก็คงไม่กล้าขอนะ ทิ้งแมคโคร ผมก็คงทิ้งแมคโครเหมือนกันนะ มันก็ <laughs> หยอก <laughs> มันก็แบบว่าสวิงสวิงไป สวิงมาปุ๊บ จ๊ะเอ๋นี่ ไม่อยากจะนึกภาพเหมือนกันนะ ถ้าจินตนาการตามก็คงจะขนลุกอยู่นะ ตกใจ ตกใจอะไรวะเนี่ย ตกใจเงาตัวเองนะกลางคืนเนี่ย ทำงานกลางคืนชอบตกใจเวลากระจกในรถมันมืดเนาะ เวลาเราอยู่หน้ารถมันมืด แล้วไอ้ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นฉายไฟไปอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมีแวบหนึ่งที่แบบว่ากระจกข้างเราเนี่ยมันจะเห็นเงาสะท้อนกลับมา <chuckles> เออ ตกใจเงาสะท้อนในกระจกบางทีอะ ทำงานกลางคืนมันชอบเป็น ถ้าแบบว่าทำงานกลางคืน เคยมีประสบการณ์อะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าประสบการณ์หลอนนะ ไม่ค่อยมีนะเอาจริงประสบการณ์หลอนไม่ค่อยเจอ แต่เคยแบบเคยเจอครั้งหนึ่งประสบการณ์หลอนเนี่ย เคยเจอครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกประสบการณ์หลอนได้หรือเปล่านะเพราะมันไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนอะมันเห็นแบบ เห็นเป็นเหมือนไฟอะ เห็นเป็นเหมือนไฟดวงสีแดงๆขาวๆส้มๆอะไรแบบนี้ แสดงว่าเหมือนกันข้างนอกไม่ตกใจส่วนใหญ่ตกใจตัวเอง <chuckles> ใช่ครับตกใจตัวเอง ตกใจเงาตัวเองในกระจก เดี๋ยวเล่าต่อประสบการณ์เราดีกว่า ผมก็ ประสบการณ์หลอนตอนนั้นนะครับขุดอยู่แถว นครพนมนะครับจังหวัดนครพนม อำเภออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แบบว่าผมก็ช่วงนี้แหละช่วง ดึกกว่านี้หน่อยประมาณสัก3 ทุ่มได้มั้ง3 ทุ่มกว่าๆ4 ทุ่มแล้วแหละ ตอนนั้นผมทำงานดึกนะ5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่มทุกวันเลย เลิกงาน5 ทุ่ม เวลาขุดๆไปเนาะผมก็อยู่กลางทุ่งนา แล้วผมอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแบบโดดเดี่ยวเลยแหละ ก็ทำงานไปไม่ได้สนใจอะไร ทีนี้ มันมีอยู่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะเป็นโพน ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกโพนเนาะแต่ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรอะ ที่มันเป็นเหมือนเนินดินอะ เป็นเหมือนเนินดิน ก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะ อยู่กลางทุ่งนาไกลบ้านคน ผมก็ตักไปเรื่อยไม่สนใจอะไรตักไปอยู่ๆนะอยู่ๆมองไป เพราะว่ามันสะดุดตามันเป็นแสง เป็นแสงเหมือนไฟฉายเหมือนไฟฉายคน ไฟฉายคนแล้ว เหมือนอยู่ข้างอะเหมือนอยู่ข้างกองดินนั้นน่ะอยู่กลางทุ่งนา ผมก็ไปเอ๊ะอะไรวะ เป็นแสงไม่ได้สว่างมากนะ เป็นแสงไม่ได้สว่าง ทีนี้ผมก็เลยทำงานไป แต่ข้องใจนะก็มองตลอดอะทำงานไปก็มองตลอดมันก็ไม่ขยับไปไหนนะ จะว่าสะท้อนก็ไม่ใช่พอผมหันรถแมคโครหนีใช่ไหมผมก็มองดูแสงมันก็ยังมีอยู่เป็นสีแดงๆส้มๆเนี่ย เล็กๆอะเล็กๆเหมือนไฟฉายเนี่ยแหละ ไม่ได้สว่างมาก พอทำงานไปใกล้จะเลิกงานทีนี้ ใกล้จะเลิกงานมันก็ไม่หายไปไหนนะแสงน่ะผมก็เดินแมคโครไปเลย <chuckles> เดินแมคโครดุ่มๆๆๆๆไปเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร พอเดินไปใกล้ๆมันก็ไม่มีอะไรนะแต่ก็หายไปเลยนะไอ้นั่นน่ะพอเราเดินๆไปใช่ไหมมันก็ เหมือนว่า เหมือนว่าพอหันไฟไปเนี่ยแสงมัน จะไม่สว่างใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหายไปตอนไหนแต่พอเดินไปก็เดิน ส่องหา ฉายแมคโครไปอย่างเงี้ย เนี่ย ฉายหาดูไม่เห็นว่ะ ไปไหนวะ แล้วไม่รู้อะไรเลย แล้วก็หายไปเลย แล้วก็เลิกงานหนีไปนอนเลย <chuckles> เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม